ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นางรัติกรดิตทัพ ภรรยานายระพินดิตทัพ อดีตผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และแผนงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ที่ใช้กางเกงแขวนคอใต้ต้นมะยม สภาพเปลือยกายเสียชีวิตอย่างปริศนา เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยวันนี้นางรัติกรได้นำรูปภาพของสามีและหนังสือ มายื่นแก่องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองเพื่อทวงถามผลการดำเนินการสอบสวนพฤติกรรมของหญิงคนสนิทที่คบหาอยู่กับสามีตนเองก่อนที่จะเสียชีวิต โดยนางรัติกรบอกว่าหลังจากที่สามีของตนเสียชีวิตได้ทำหนังสือติดตามร้องเรียนและขอให้ตรวจสอบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของข้าราชการเพื่อดำเนินการทางวินัยในสังกัดกับทางนายกอบต.อ่างทอง ซึ่งมีข้อสงสัยว่าหญิงคนสนิทดังกล่าวซึ่งเป็นข้าราชการในสังกัดอาจจะเชื่อว่าน่าจะรู้ถึงสาเหตุการเสียชีวิตของสามีตนเองเพราะมีการติดต่อไปมาหาสู่กันโดยตลอดจนกระทั่งวันที่เสียชีวิต ด้านนายโชคชัยถมอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทองได้มอบหมายให้นายมานพนุ่มเกลี้ยงรองปลัดเป็นตัวแทนรับเอกสารพร้อมกล่าวว่าที่ผ่านมาทางอบต.อ่างทองได้แต่งตั้งคณะกรรมการไปแล้วหนึ่งชุดแต่เนื่องจากคณะกรรมการได้ย้ายที่ทำงานไปอยู่ต่างจังหวัดเลยทำให้การสอบสวนต้องหยุดชะงัก ขณะนี้ทางอบต.ก็พยายามที่จะหาบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายมาเป็นคณะกรรมการแต่ก็ยังไม่มีผู้ใดตอบรับแต่อย่างใด
จะต้นแข็งแรงค่ะ มันเป็นไปไม่ได้ที่ผู้ตายจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเมาเลอะเทอะจนจำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะพฤติกรรมที่ผ่านมาสังคมในกำแพงเพชรหรือสังคมเพื่อนร่วมงานก็รู้ว่าผู้ตายไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
อืม พูดง่ายๆทางญาติ ยัง คาใจทุกประเด็นเลย
ใช่ค่ะยังคาใจในเรื่องของกฎหมาย การเก็บหลักฐาน การสอบปากคำของทางครอบครัวเรา
อืม
จะเน้นครอบครัวเรามากกว่ามากกว่าผู้หญิงคนสนิท แล้วก็มันมีอะไรบางอย่างที่มันมีเงื่อนงำเราอยากให้อาจารย์ทุกๆท่านทุกๆหน่วยงานทุกๆขบวนการหรือแม้แต่สื่อให้ช่วยเรามาค้นหาความจริงกับพฤติกรรมที่มันเกิดเมื่อวันที่สี่เมษายนเนี่ยค่ะว่าต้นมะยมเนี้ยมันเป็นต้นมะยมปริศนาอย่างไร แล้วเนี่ยเมื่อผู้ตายไปที่บ้านแล้วออกมาออกมามาอยู่เป็นสภาพศพที่ใต้ต้นมะยมอย่างไร เพราะว่านาฬิกาสมาร์ทวอทช์เนี่ยมันไปหยุดตรงนั้นสิบห้านาที แล้วทุกอย่างมันเป็นปริศนาหมดแม้กระทั่งโทรศัพท์ผู้ตายยังโดนลบอะค่ะ
อืม